สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาสปอยโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษภาคที่ หก ภาค Stone Ocean ตอนที่ สอง นะครับ ต่อจากตอนที่แล้ว ซึ่งโจลีนก็ได้ฝากร่างกายของโจทาโร่ที่ได้กลายเป็นผักไปแล้ว ไว้กับมูลนิธิสปีดแวกอน ส่วนตัวเองหลังจากกลับเข้ามาในคุก โจลีนก็โดนจับไปขังเดี่ยว แล้วในระหว่างนี้ เนื้อเรื่องก็ได้เปิดตัวพรรคพวกคนแรกของโจลีน ซึ่งคนคนนั้นก็คือนักโทษสาวเออร์เมส คอสเทโล ซึ่งก็เป็นเออร์เมสคนนี้นี่แหละ ที่เก็บจี้ของโจลีนได้ แล้วก็เอามันไปขายให้กับเกวส เออร์เมสก็เลยกลายมาเป็นผู้ใช้สแตน สแตนของเออร์เมสมีชื่อว่าคิส ความสามารถของคิสก็คือการเพิ่มจำนวนสิ่งของให้กลายเป็นสองชิ้นได้ด้วยการติดสติกเกอร์ลงไป แล้วพอแกะสติกเกอร์ออก ของชิ้นนั้นก็จะกลับมาเป็นหนึ่งชิ้นเหมือนเดิม แต่ก็จะได้รับความเสียหายไปในระดับหนึ่ง แล้วก็ตามตำนานได้กล่าวเอาไว้ว่า ผู้ใช้สแตนมักจะดึงดูดผู้ใช้สแตนด้วยกัน เพราะฉะนั้นหลังจากที่เออร์เมสได้กลายมาเป็นผู้ใช้สแตนแล้ว เออร์เมสก็เลยได้เจอกับแซนเดอร์แม็กควีนนักโทษชาย ผู้ใช้สแตนเทียม ลูกน้องของไวท์สเนกที่มีความสามารถสแตนได้ด้วยการได้รับดิสสแตนมาจากไวท์สเนกสแตนของแม็กควีนมีชื่อว่า Highway to Hell ความสามารถของมันก็คือ การที่จะทำให้เป้าหมายได้รับความบาดเจ็บทางด้านร่างกายเหมือนเหมือนกับมัน อย่างเช่น ถ้าแม็กควีนมันแขวนคอตัวเอง เป้าหมายก็จะขาดอากาศหายใจตามไปด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ร้ายกาจเอาเรื่อง แต่เออร์เมสก็ได้ใช้ไหวพริบบวกกับความสามารถสแตนที่เพิ่งได้รับมา ต่อสู้แล้วก็เอาชนะแม็กควีนมาได้ แล้วหลังจากนั้นเด็กชายปริศนาที่อาศัยอยู่ในคุกนี้ ที่ก็น่าจะเป็นผู้ใช้สแตนเหมือนกัน เพราะว่าเด็กคนนี้สามารถมองเห็นสแตนได้ ก็ได้มาบอกกับเออร์เมสว่า ในคุกนี้ยังมีนักโทษอยู่อีกหนึ่งคนที่มีสแตนเหมือนกัน ซึ่งคนคนนั้นก็คือโจลีน แล้วโจลีนก็เป็นเจ้าของจี้ที่ให้ความสามารถสแตนกับเออร์เมส เออร์เมสก็เลยคิดว่าจะลองไปคุยกับโจลีนดู แล้วในวันต่อมาก็มีนักโทษชายสองคนถูกสิ่งมีชีวิตปริศนาในโรงนาฆ่าตาย แล้วก็หาศพไม่เจอ พัสดีก็เลยมาเกณฑ์นักโทษให้ไปช่วยค้นหา แล้วโจลีนก็ได้ขออาสาสมัครที่จะไปทำงานนี้ เออร์เมสก็เลยจะขอตามไปด้วย เพื่อที่เธอจะได้มีโอกาสพูดคุยกับโจลีน แล้วเออร์เมสก็ได้รู้ว่าโจลีนจะออกไปตามหาดิสของพ่อของเธอที่น่าจะซ่อนอยู่ในโรงนา ซึ่งนักโทษที่อาสาสมัครจะไปทำงานมีทั้งหมด ห้า คน แล้วทั้ง ห้า คนนี้ก็จะต้องถูกสวมกำไลข้อมือติดระเบิดเอาไว้ ถ้านักโทษคนไหนอยู่ออกห่างจากผู้คุมเกิน ห้าสิบ เมตร ก็จะถูกระเบิดตาย แล้วในตอนที่ทุกคนกำลังค้นโรงนากันอยู่ ผู้คุมก็ถูกสิ่งมีชีวิตปริศนาโจมตี แล้วอยู่ๆจำนวนของนักโทษอาสาจาก ห้า คนก็กลายมาเป็น หก คน แล้วหนึ่งในนั้นก็โดนกำไลข้อมือระเบิดจนตายไป โจลินกับเออร์เมสก็เลยคิดว่าคนที่เพิ่มขึ้นมาต้องเป็นผู้ใช้ Stand ที่แฝงตัวเข้ามาเพื่อที่จะเล่นงานพวกเธอแน่ๆ แต่โจลินกับเออร์เมสก็ดันจำไม่ได้ว่านักโทษที่เหลืออีกสามคน คนไหนคือคนที่ไม่ได้ออกมาพร้อมกับพวกเธอในตอนแรก แล้วในระหว่างที่กำลังหาคนแปลกปลอมกันอยู่ เออร์เมสก็ถูกสิ่งมีชีวิตปริศนาลากไปเล่นงานในน้ำ ซึ่งสิ่งมีชีวิตปริศนาตัวนี้ก็มีลักษณะคล้ายๆกับแพลงก์ตอนตัวเล็กๆ แล้วพอแพลงก์ตอนหลายๆตัวมารวมกัน มันก็จะกลายมามีรูปร่างที่สูงใหญ่ แล้วก็มีลักษณะคล้ายคนได้ และพอเห็นเออร์เมสตกอยู่ในอันตราย โจลีนก็ได้กระโดดลงไปช่วย แล้วก็ต่อยไอสัตว์ประหลาดตาเหลือกจนหน้าหงาย แล้วพอกลับขึ้นมาบนบก โจลีนก็จะมาดูว่านักโทษคนไหนที่มีอาการบาดเจ็บ เพราะโจลีนเดาว่าหนึ่งในสามคนนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของ Stand แพลงก์ตอนยักษ์ตาเหลือกแน่ๆ แต่ก็ปรากฏว่าทั้งสามคนนี้ไม่ได้มีใครที่เป็นผู้ใช้ Stand เลย เพราะว่าไอ้แพลงก์ตอนยักษ์ตาเหลือกมันไม่มีร่างต้น มันเป็นแพลงก์ตอนที่ได้รับดิสความสามารถกับดิสความทรงจำมาจากไวท์สเนกจนกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาที่เรียกตัวเองว่าฟูไฟเตอร์ แล้วไวท์สเนกก็ได้สั่งให้ฟูไฟเตอร์คอยปกป้องดิสที่ซ่อนอยู่ในโรงนา แล้วถ้าฟูไฟเตอร์อยู่ใกล้น้ำมันก็จะมีฝีมือที่ร้ายกาจมากๆ ถึงขนาดที่ว่าถ้าสู้กันตัวต่อตัว โจลินก็คงจะแพ้ แต่โจลีนก็ได้ใช้สติปัญญาที่เหนือกว่า เอาเส้นด้ายไปขับรถที่มีดิสซ่อนอยู่ในล้อไปที่ทุ่งนา แล้วเมื่อฟูไฟเตอร์วิ่งตามไป ร่างกายของฟูไฟเตอร์ก็ถูกพื้นดินดูดเอาน้ำออกไปจนหมด จนจะต้องแห้งตาย แต่โจลีนก็ได้มาช่วยชีวิตฟูไฟเตอร์เอาไว้ เพราะว่าโจลีนนับถือใจของฟูไฟเตอร์ที่อยากจะปกป้องดิสจนถึงแม้ตัวตายก็ยอม แล้วหลังจากที่โจลีนได้ช่วยชีวิตฟูไฟเตอร์ก็รู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณ แล้วก็ได้กลายมาเป็นพรรคพวกคนที่สองของโจลีน โดยฟูไฟเตอร์ได้มาสิงอยู่ในร่างกายของนักโทษที่ไว้ทรงผมทรงเปลือกไข่ที่มีชื่อว่าเอโทร แล้วพอกลายมาเป็นพรรคพวกกันแล้วฟูไฟเตอร์ที่บอกโจลีนว่าเรียกเธอว่า เอฟ เอฟ ก็ได้ ก็ยอมมอบดิสให้กับโจลีนแต่โดยดี แล้วโจลีนก็ได้ดิส Stand Star Platinum ของโจทาโร่มาไว้ในครอบครอง แต่โจลีนก็เอามันมาใช้ไม่ได้ เอฟ เอฟ บอกว่าแผ่นดิสที่ไวท์สเนกเอามาซ่อนไว้ในโรงนา เป็นแผ่นดิสที่ไม่มีประโยชน์กับมัน อย่างเช่นดิส Stand Star Platinum ที่แข็งแกร่งมากๆ แต่ก็ไม่มีมนุษย์คนไหนที่เหมาะสมกับมันนอกจากโจทาโร่ มนุษย์คนอื่นก็เลยเอามันมาใช้การไม่ได้ มันก็เลยถือว่าไร้ประโยชน์กับไวท์สเนก สิ่งที่ไวท์สเนกต้องการก็น่าจะเป็นดิสความทรงจำของโจทาโร่ซะมากกว่า ดิสความทรงจำของโจทาโร่ก็เลยไม่ได้อยู่ในโรงนา ซึ่งถ้าไม่มีดิสครบทั้งสองแผ่น โจทาโร่ก็ยังจะคงที่จะต้องเป็นผักต่อไป ภารกิจตามหาแผ่นดิสของโจลีนก็เลยยังต้องดำเนินต่อไป แล้วหลังจากนั้นไวท์สเนกก็ได้มาที่โรงนา ไวท์สเนกคิดว่าโจลีนคงจะจัดการกับฟูไฟเตอร์ไปได้ แล้วก็ชิงแผ่นดิสไป แล้วไวท์สเนกก็แอบสงสัยว่า หรือว่าโจลีนจะมีผู้ช่วย ซึ่งตัวจริงของไวท์สเนกวายร้ายบอสใหญ่ของภาคนี้ก็คือบาทหลวงพุทซี่ ที่ในสายตาของคนทั่วไป บาทหลวงพุทซี่ ดูเป็นคนที่มีคุณธรรม แล้วก็น่านับถือมากๆ แต่ก็แน่นอนว่าตัวจริงมันก็ต้องตรงกันข้าม และแล้วสปอยโจโจ้ภาค หก ในตอนนี้ก็ได้จบลง อ้อแล้วก็มีเรื่องจะมาบอกครับ ตอนนี้ช่อง Shinzomaru X ได้ทำการ collab ร่วมกับโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที Ape Planet หรือก็คือการที่ตัวผมเองทำการ collab กับตัวผมเองนี่แหละครับ โดยคนที่ซื้อและถือครอง เอ็น เอฟ ที ของคอลเลกชันนี้จะได้รับสิทธิพิเศษ คือการได้รับการโปรโมทสินค้า ร้านค้า บริการ โปรโมทเพจ Facebook หรือคอลเลกชัน เอ็น เอฟ ที หรืออะไรก็ได้ในคลิปของผมฟรี ในความยาว สามสิบ วินาที ซึ่งก็ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าราคาเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อี ที เอช หรือประมาณ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองครับแถมงาน เอ็น เอฟ ที ที่ซื้อมาแล้วยังสามารถขายต่อได้อีกต่างหาก ซึ่งก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับ ที่คุณอาจจะได้โฆษณาฟรี แถมยังสามารถทำกำไรไปได้ด้วยอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ ตามลิงก์ในคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook ที่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไร แต่วันข้างหน้ามีแน่ แล้วก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับผมได้ใน Discord ที่อยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ